สวัสดีครับ ผมดรชลอนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเป็น วันเรียนอีกวันหนึ่งนะครับ ที่วันนี้เข้มข้นมากเรื่องของการตรวจ คำฟ้อง โอ้โหอย่างนี้เนี่ย ได้ทริปได้กลเม็ด นะครับในการที่จะเขียน ในการที่จะนำเสนออย่างไรนะครับ และก็ที่สำคัญคือเวลาเราอ่านแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเออเฮ้ย คำฟ้องนี้มีปัญหาหรือเปล่า นะฮะติดตามดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็นี่ เพิ่งเลิกเรียนนะครับวันนี้เรียนวิชาเรื่องของการตรวจสำนวน คำฟ้อง นะครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องของการร่างฟ้อง นะครับ เอ่อเดือนที่แล้วเนี่ยจะเป็นบทบาทของประชาชนหรือทนายหรือผู้ที่รับมอบอำนาจจะต้องเขียนคำฟ้องอย่างไร นะฮะ เดือนนี้ นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่จะต้องคือพฤศจิกายนนะครับเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นการสวมบทบาทเป็น เอ่อถ้าเราเป็น ตุลาการศาลปกครองเนี่ยเราจะมีการตรวจ คำฟ้องอย่างไรนะครับว่าเป็นคำฟ้องที่สามารถที่จะรับได้หรือไม่นะครับหรือคำฟ้องที่ นะ นะครับไม่เข้าเงื่อนไขยังไงนะครับก็ก็มันมีหลายอย่างนะฮะเรื่องของเขตอำนาจฟ้องเรื่องความเป็นผู้เสียหาย เรื่องของการเยียวยา นะครับเรื่องของคำขอท้ายฟ้อง เรื่องของการชำระค่าธรรมเนียม นะการยื่นฟ้องในภายในกำหนดระยะเวลาระยะเวลาหรือไม่โอ้หลายเรื่องนะฮะ ก็จริงๆเรามีประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็ในการ เขียนในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยครับ แต่พอ มาสัมผัส กับตุลาการศาลปกครองสูงกับการ ให้ทริป นะครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถ พัฒนาเรื่องของการเขียน นะครับคำฟ้องได้ดีเนี่ยผมว่าโอเคก็โอเคนะ ก็อีกเดือนกว่าๆก็จบแล้วนะครับ <laughs> จบสักที หนึ่งปีไปไหนไม่ได้เลย หนึ่งปีนะฮะที่เสาร์อาทิตย์นั้น ต้องอยู่กับการเรียน นะครับโฟกัสกับการเรียนนะครับไปเที่ยวไปอะไรก็ไม่ได้ถ้าไปนี่ก็ นะ คือในช่วงของแรกๆนี่ก็จะเป็นเรียนของออนไลน์นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะก็โอเค นะครับแต่พอเทอมสองนะครับ on-site อย่างเดียวนะครับต้องมานั่งที่ เอ่อห้อง ห้องเรียน ก็จะทำให้บรรยากาศของการสอนก็เป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับทำคลิป บรรยายนะครับว่า จะฟ้องคดีนี้จะทำยังไงนะฮะ ประเด็นไหนประการไหนเดี๋ยวก็จะแนะนำกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM ขออนุญาต ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปพรุ่งนี้ สอบ ตรวจคำฟ้อง อ่าท่านท่านอาจารย์ สอบนะครับพรุ่งนี้ต้องสอบนะฮะ ใครไม่ไปเนี่ยครับระวังซ่อม <laughs> อ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับ